ก็เรียนจบที่ American School ตอนเกรด 12 ครับ หลังจากนั้นก็กลับไปบ่อยๆ เพราะว่าชอบเรื่องด้านการสกีกับเสือภูเขา แล้วก็ปั่นจักรยานด้านนั้น ก็เลยหลังจากนั้นคุณวิวันก็ได้เสนองานมาว่าอยากสนใจไปทำงานที่ซัมเมอร์ไหม ผมก็เลยกลับไปปีที่แล้ว แล้วได้ไปเป็น Summer Camp Staff ด้านทางไอ้ Alpine Leadership เพราะฉะนั้นงานของผมก็คือพาเด็กๆไปเดินบนภูเขา แล้วก็สอนเรื่อง orientation นำทาง survival skill first aid อย่างงานของผมสำหรับ3อาทิตย์ก็คืออาทิตย์แรกๆ เด็กๆเขาก็จะเรียน basic skills วิธีแพ็คกระเป๋า วิธีดูแลตัวเอง แล้วก็เรียนเรื่องพวกแผนที่อะไรอย่างนั้น หลังจากนั้นอาทิตย์ที่2เราก็พาเขาไปทริปแต่ว่า ครึ่งวันอะไรอย่างนั้น แล้วอาทิตย์ที่3เราก็จะพาไปเด็กๆไป camping แล้วช่วง camping นั้นคือสิ่งที่เด็กๆชอบมากที่สุดก็คือพาเขาไปอยู่บนภูเขา ปล่อยให้เขาเดินแบบ2-3ชั่วโมง แล้วก็ผ่านไปในป่าไปหลาย ๆ ที่เจอพวกวัวอะไรอย่างนั้นก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ของเด็กที่เขาชอบกันมาก แล้วบางทีเราก็ปล่อยให้เขานำทางเอง ผมก็เดินเดินตามข้างหลัง แล้วก็ปล่อยให้เขาบอกว่า ทำ decision making ของเขาเอง ถ้าเขาทำถูกก็ได้ไปที่ไป hut เร็วๆ ไปนอนเร็วๆ แต่ถ้าผิดก็คือหลงทางแล้วก็เดินเล่นกันหน่อยเพิ่มขึ้น แล้วก็ส่วนมากเด็กๆที่ไปเขาก็ชอบมาก แล้วเขาก็ถามว่าไปอีกได้ไหม แต่หลังจากแต่มันก็หมดเวลาแล้วเด็กก็ต้องกลับบ้านแล้ว นั่นคือประสบการณ์ที่ผมมี แล้วก็นอกจากนั้นที่เป็นไอ้ staff สำหรับ Alpine Institute ผมก็เป็น dorm staff แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้เด็กๆด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคนที่จะพาเด็กๆบินจากประเทศไทยไปที่ Swiss ดูแลอยู่ตรงนั้น แล้วก็พากลับมาด้วยครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็น dorm staff ด้วยก็คือสำหรับตอนนั้นที่ผมเป็นอยู่ปีที่แล้วก็ทำงานอยู่ใน dorm เด็กผู้ชายเล็ก เพราะฉะนั้นก็ยังเป็น dorm staff ให้น้องซัน แล้วก็เด็กพวกซูโน่และเด็กคนอื่นก็ซนกันมากครับ แต่ก็สนุกเนี่ยแหละครับ ก็ เดี๋ยวก็ทำมาม่ากัน แล้วก็ให้เก็บแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ประสบการณ์แบบนี้แหละครับ ก็ แนะนำให้ไปครับเพราะน้องน้องผมมีน้องสองคนก็ไป summer camp มากันทั้งสองคน แล้วก็เรียนจบที่Leysin American School ด้วยครับ ขอบคุณครับ